เต็มเลย
Enemy removed. Enemy spotted A.
ตายตาย
คลิกคลิกตัวไหนนะเป็นการฮิวตัวเอง
ไอ้เหี้ย
I have the spike.
แตกเออ
Spike down. Last player standing.
Down.
ไม่รู้กูปิดไมค์อ่ะไม่ได้ฟังกูไปเปิดเสียง
Who will they cry for
ไม่ได้ฟาโลปิดไมค์โอเคได้บุก
once they know
ไอ้เหี้ยดังชิบหาย โอ้
คือเหี้ยเจ็ดแม่ง เหี้ย skill เจ็ด
อ่ากดอะไรฮิวนะ กด X เพื่อเป็นการฮิวคนคนหนึ่งใช่ปะ
ไม่ไม่ E E heal E heal
E ฮิวคนคนหนึ่งใช่ปะ
อืมใช่
แล้ว Q อ่ะ
E แล้วก็ E E คลิกซ้าย E คลิกซ้ายเป็นการฮิวคนอื่นแล้วก็ E คลิกขวาเป็นฮิวตัวเอง
คลิกขวาเป็นการฮิวตัวเอง
อ่าใช่
อ่าแล้ว Q อ่ะ
Q Q Q มันเป็นนี่บอลน้ำแข็งมันจะ slow ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ แล้ว X อ่ะ
ไม่ X เป็นการชุบชีวิต
ชุบชีวิตใคร
ชุบชีวิตใครก็ได้มึงมึงกด X แล้วไปคลิกที่ศพฝั่งฝั่งเรานะไม่ฝั่งตรงข้าม
Reloading.
เต็มเลย
Enemy removed. Here. Reloading.
แตกหนึ่ง
Reloading.
Reloading. ไอ้เหี้ยโดนเจ็ตไอ้โดนเศษโดนซับเขาโดนซับคิว
Reloading.
กูไปดูข้างๆ
ระวังระวังระวังข้างระวังข้าง
Here.
เข้าเลยเข้าเลยเข้าได้เข้าได้โอ้เข้าไม่ได้
อย่าบัง อย่าบัง
One enemy remaining.
สวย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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งน้องวิ่งเลยน้องวิ่งเลยน้องวิ่งน้องไปวางเลยน้องไปวางเลยมันอยู่อีกตัวอยู่เออีกอีกตัวนึงอยู่นี่ตัวมันจะใกล้จะมาแล้วมึงซื้อ skill น้ำแข็งไหมไม่
Spike planted.
โอ
Last player standing.
้ เดี๋ยวมึงคนเดียวแล้วอ่ะ
เจ็ดมันเล่นเป็นนะเจ็ดมันเล่นเป็น
เออ นั่นแหละ
เออเหี้ยใครไปบี
พี่พี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
กูนี่กูเจ็ดเนี่ยอยู่อยู่ข้างๆเนี่ยฮัลโหลหันมาด้านนี้ ทางนึงฮัลโหลข้างหลังเออเนี่ยตัวนี้
นี่เหรอ อ๋อคือว่าใครเฮีย
ตาย
Spotted A.
คลิกคลิกตัวไหนนะเป็นการฮิวตัวเอง
ตายตาย กดกดที่ขวาฮิวที่ขวา E E ขวาเป็นฮิวตัวเองไอ้เหี้ย
I have the spike.
แตก
Spike down A.
สวย
One enemy remaining.
เก็บเก็บ ulti เก็บ ulti เก็บ ulti ก่อนอีกตัวอยู่ไหนวะระวังนะระวังระวังระวังดักอีระวังระวังดักอีระวังดักอีไปวางเลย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 อยู่หยุดหยุดเอาวางเสร็จปุ๊บมึงมึงนี่มึงรีบมึงรีบเสกน้ำเก็บ
Spike planted.
ขวามือขวามือ
Last player standing.
โอ้ยเหี้ยยิงหำแม่งไม่ขาดไอ้สัตว์ เออ นั่นแหละ
แล้วยิงไงเมื่อกี้
มัน มันยิงหำมันยิงขาเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ยิงแปลกๆว่ะ
เหมือนโปรใช่ปะ
เออมันโปรเลยเหี้ยเมื่อกี้
หรอ
หรือกูไม่ทันวะเดี๋ยวให้เหี้ยมึงให้กูเดินก่อนดิเหี้ย
เออ
ตายก่อนไม่เป็นไรครับมึงนี่ตายมึงมึงอยู่
มีทุกส
Reloading.
เจ็บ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 
โอ้ยชาตินั้น แค่ไปซะนะนะ
สวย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 
โอ้ไม่
เฮ้ยเพื่อนเหยียบไม่เป็นไรเหรอ
เหยียบเหยียบเป็นเหยียบเป็น slow เหมือนกันน้องน้องปลาปลาปลา slow หน่อยปลา slow หน่อย
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่
ไป
ระวังระวัง เก็บอันติแป๊บไปเหี้ย อันติกูเต็มแล้วไอ้เหี้ย
กูเลยถ้ากูตาย
เออ
Spike down.
Last player standing. Spike down A.
I got duty is not over. Cool.
เฮ้ยเหมือนมาว่ะ มันมาหลังว่ะ
มาหน้า
เฮ้ยมาหลังมาหลัง
Here.
หน้า
มาหลังมาหลัง ตัวหนึ่ง สองตัวสองตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยตายหาแล้ว
Three down.
สวยสวยอยู่หน้าอยู่ฟินิกอยู่หน้าฟินิกอยู่หน้า
โอ้ไม่
Enemy spotted A.
น้องน้องกันให้หน่อยน้องกันให้หน่อย
Spike planted.
โอเค
Wall raised.
Last player standing.
นี่ไง
ไหนวะ
อยู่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 หน้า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 นี่ไงยิงดักยิงดักยิงดักเฮ้ยน้องมายิงดักจุดเกิดดักจุดเกิดมันไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ย
เมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงยิงการตีมันได้คือชนะ
Clutch.
น้อง
ถ้า
What man
มันมีที่ยิงอันตีอยู่เหรอ
มันจะมีจุด ulti เว้ยไอ้แค่ Phoenix อะมันจะมีจุดโง่ๆเว้ยเนี่ยถ้าถ้าถ้ามึงถ้าน้องมึงดูนะสมมติว่า
Continue to give us vision, Sova.
ulti ตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บมึงมาดักเลยถ้ามันถ้ามันมันจะกลับมาที่เดิม
ให้กูยิงเลยเหรอ
เออไม่ไม่มึงต้องรอมันเกิดก่อนแล้วมันมันจะกลับมาที่เดิมเว้ย Phoenix อะ
อ๋อ อ๋อเหี้ย
มันก็เหมือนนก Phoenix อะแต่มันตายเกิดใหม่ได้รอบนึงอะเนี่ยที่คือของมัน
เก็บอันติแป๊บ
ผมเป็นรอวับไม่เป็นไรไอ้เหี้ยดูจูบจูบหน้า Phoenix ไอ้สัตว์
ระวังระวัง เฮ้ย กูมี
เฮ้ย Phoenix อยู่หน้ากู Phoenix อยู่หน้ากู
Barrier.
เอาเหี้ยระเบิด ใครวะ
I've got your trail.
วางระเบิดที่มึงไอ้สัตว์
กูจะวาง กูจะวาง
วางเลย ไป
Stay down. Spike planted.
โอ้ยเหี้ยแบตโอ้โอ้ยเหี้ยกูจะรอดเหรอ ระวังข้างบนข้างบน
เหี้ยตากัดกู
One enemy remaining.
เออ
What's this?
ไอ้
Last player standing.
ไอ้ควายไอ้ไอ้ สัตว์
Bury them under their transgressions.
กูโดนหมากัดที่เหี้ยเลย
อือเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยแบกอ่าเออ
น้องมาน้องมา
ไหนไหนไหน
เอ้ยเอ้ยไปบีไปบีไปบีน้องโยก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 บ้านโยกบ้าน
มีปะเออปะ
โยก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 เพราะมันกันเอบ่อยมันกันเอบ่อยมามาตามกูมาตามกู
เออเออเออ
ไปไหนทางไว้
กูตามอยู่เงาที่มีทางเนี่ย
Night night.
สวย
ให้ปลาเลย
รับไม่ต้อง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 ปาปาปาหน่อยปาหน่อยปาเช็คหน่อยปาเช็คหน่อย
เอา
ปาเช็คนี้
เอาแล้วแล้ว
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยแล้วปาสโลกูด้วยโอ้โหเจริญ
Enemy
ฟินิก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 
Here.
ได้แล้ว
เอาได้เร็ว
ได้ได้
One enemy remaining.
กัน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 น้องน้องเอาน้อง
Here.
เอาบอมไปน้องเอาบอมไป
Placing swarm grenade.
บอมไป
Spike drop. Swarm grenade out.
บอมไปบอมไป
I have the spike. Do not fight.
แตก
สวย
วางแม่งเนี่ย
สวยสองน้องน้อง
I evaluated their strategy. It's a joke.
ขอสอง เออเฮ้ยเดี๋ยวให้
ทำไมวะแม่
เอาเหี้ยใครยัดระเบิดใส่กู
เอาระเบิดมา
อะไร
เอาระเบิดมา
น้องน้องระเบิดไปน้อง
เออเอามา
น้องระเบิดไป
เออ
ระเบิดไประเบิดไประเบิดไปแล้วก็วิ่งวิ่งเลยแน่ไปนะเดี๋ยวไม่ดังเดี๋ยวไม่ดังสัญญาสัญญาไม่ดังนั่นเดี๋ยวไม่ดังเดี๋ยวไม่ดังเดี๋ยวไม่ดัง
กูจะปาสโลนะ
จะอีกกันจูบไปแล้วน้องอยู่ยังขออยู่ขออยู่ขออยู่น้องน้องขออยู่ขออยู่น้องอะ
Reloading. For you.
ลงลงลง
อยู่แล้ว
เหี้ยโอ้โหมีทั้งนกมีทั้ง
ควยฟินิก
นกนกนอนกสวยนกตาย
No charges left. Your duty is not over.
ขึ้นไป
ขึ้นมาลุกขึ้นมาไอสัตว์
Reloading.
ฟินิกตรงนั้น
My ultimate is not ready. Here.
ตรงนั้น
มามา
ตรงนั้น
ได้
กูว่ากูมีกาว
Barrier created. Reloading.
One enemy remaining.
Reloading.
เออฟินิกคนเดียว
Spike planted.
เออ เออ ไอ้เหี้ย
Watch them run when lit by my sonar. That's when we strike.
วิ่งวิ่งวิ่ง รอรอ
ไประวังระวัง
รอรอ
เอ้า ใครปาวะ กูไม่ได้ปานะ โอ้ยเหี้ย
ที่ผายซับกูตาย
ชิบหายแล้วมึง ระวังด้วย
เที่ยง
โอ
Spike down A.
้
อาจจะเป็นล่า
กูดูโอเมนดิว่ามันเล่นไงไอ้เหี้ยเผื่อฉลาด เผื่อแม่งฉลาด เผื่อแม่งฉลาดกว่ากูไอ้เหี้ย โอ้
Last player standing.
กด
ระวังด้วย
Here.
ระวังด้วยระวังด้วย เออ เก็บไป
มาละ
มันกำลังมา มันกำลังมา
Placing alarm.
โอ้ยเหี้ยแตก ไอ้เหี้ย
Reloading.
ผมกลัวบั๊ก
Initiated. Turret out. Oh,
อะ
Reloading.
ฉลาดไอ้เหี้ย สองร้อยคิวไอ้ สั
Stand tall.
ส
We are Valorant. Reloading. Enemy spotted.
ไหน
A. Get out of my way. I've got your trail.
ระวังระวัง
Last player standing. Flawless.
โอ้
จัดการง่ายจังวะ มันเป็นมุมที่แบบมันหนีไม่
I know that I am by your side.
ได้อะ มุมมันไอเนี่ยไม่ได้อะ
เออใช่มันน้องน้องไม่ถูก
เออ เป็นมุมที่แบบมันตายแล้วตายเลยอะ ยกเว้นมึงจะมีพลังโง่ๆอะ อย่างแบบอะไรวะ โอเมนอะ
มาเล่นเวนด้าแล้วไม่ไหวแล้วเหี้ยฟักเวนด้าแล้ว
เจ็ดเนี่ย ยิงแม่งเลยเหี้ย
นี่มันปืนที่กูคู่ควรชัดๆให้
Carrier is dead.
สไนเชี่ย
Spike down A.
เหี้ยแม่งเอาสไนลั่นหัวกูเลย
Here.
เออฆ่าได้หนึ่ง
One enemy remaining.
เหลือหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโอเมนแม่งฉลาดกูอีกเปล่าวะ
อันตีมันอันตีมันพร้อม
Last player standing.
โอเคโอเมนแม่งโง่ไอ้เหี้ย
Spike down A.
ไอ้เหี้ยแย่งโอเมนกู เออ อย่างนี้ดี
Revealing area. There they are.
Reloading.
มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปกระโดดได้ช่วยได้
ไม่ช่วยเลย
One enemy remaining.
แตก หลังไอ้ควาย
Player standing.
แล้ว กู
Spike down A.
ความสกอร์ไม่ได้หาย
ความฮอนี่ทำให้ตัวคุณนั้นใจเกเร
เฮ้ยทำไมมันไม่ชุบวะงงว่ะ
ใครอะกลัว
ไม่ไม่มันทีมมันอะมันไม่ชุบ พอมันอันติอะมันอมอันติอะ มันอมอะ
อ๋อมันอมไหมเนี่ยแล้วทำไมมันต้องอมทำไมมันต้องอมวะ
อมอันติ ไม่รู้ดิ
You will not kill my ally.
นายไงกูว่า
แสดงว่ามันต้องมีเหตุผลสัก อย่าง
I got the spike.
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
โอ้ยเหี้ยยิงไม่โดนแล้วทำไมมึงไม่เล็ง ทำไมมึงไม่ซื้อแฟนทอมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแพ้
Last round in the half.
เมื่อกี้ไม่ใช่แฟนทอมอ่ะ
มึงหรือ
Reloading.
Last round to use our crests and abilities.
มึงไม่มี ตังค์กูซื้อให้ก็ได้กูไม่มีตังค์ขอโทษ
Don't waste your firepower.
อ๋อกูซื้อกูซื้อให้ได้กูซื้อให้ได้เอาเปล่า
ไหนวะเอาดิ
กดคลิกขวาขวาที่ปืนคลิกขวาที่ปืน
ไหนวะ
อ้าวมึงซื้อแล้วมึงซื้อแล้วไอ้เหี้ย อ้าวมึงตัวอะไรวะ เอามึงซื้อแล้ว
กูกูซานกูเอออะไรวะ
เอาปืนมาให้กูมึงเอาปืนมึงเอาปืนมาให้กูแล้วมึงกดกดกดคลิกขวาที่ปืนปืนที่ปืนอยากได้
ใครมันยิงกูวะ
จะไปรู้กันล่ะ ไหนอ่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ทันละโอ้ไม่ทันละช่างแม่ง
มีสไนนะกูถือมา
Alarm bot out.
กูมีแค่ปืนพกไม่เป็นไร
ไม่แตกน้อง
โอ้ยเหี้ย เล็ก
หลังไปหลังไปหลังไปหลัง
เดี๋ยวดูหลังให้ไอ้เหี้ย
ย่องมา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 ย่อง ไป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 เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง อย่าวิ่งดิไอ้เย็น
เฮ้ย
เย็นเย็นเย็นไว้น้องเย็นไว้น้องเย็น
วิ่งเร็ว
มันไม่เร็วแต่มันก็ทำให้เราชนะได้
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว เดี๋ยวเราสองคนแล้ว
Enemy spotted A. Reloading. Ugh.
โอ้ย
Last player standing.
เหี้ยลูกโม่ ระวัง
Spike planted.
วาง
หลับหัวคมๆไอ้เหี้ยว้าว
มาพอดี
คมเลยอ่ะไอ้เหี้ยมีดมา ปาดได้
Level heads until we're home, yes?
เลยอ่ะปากกามาวงเลยอ่ะ
Good.
น้องใช้ดู
อ๋อ
หาพ่อเนาะ
ก็กูไม่รู้
นั่นแหละน้อง
นั่นแหละความชิบหายกำลังมาหาแล้ว
น้องก็ดักดีเหมือน ซี เอส จี โอ
ไป
Oops. Reloading. Reloading.
Last player standing.
โอ้ยเหี้ย
A.
มันจะตายมันจะตายมัน เจ็บมันเจ็บ
One enemy remaining.
Nailed them.
เออ ไอ้เหี้ยเล่นเป็นว่ะเล่นเป็นไอ้เหี้ยมาว่ะ
บอกอะไรเหี้ยกูเรื่องใจเล่นก็ได้อะ
เออ
เหี้ยมีสมาธิชนะปั๊บอะ
ไปครับไปครับก็จะเก็บไว้เลยครับ
ไม่ได้เอาเอาครับเอาครับน้องเอาไปครับ
โอเคครับครับอ้าว อ้า
เหี้ยอะไร
อ้า
เป็นเหี้ยเด็กเหี้ย
เหี้ยอะไร
ก็ก็ skin ปืนธรรมดาก็ก็ก็ได้อะ
ไม่มันลดราคา
ทำไมวะ legend เหรอหายากเหรอ
สวยเออสวยอยู่
เออสวย
ไปไหนวะน้องมาหากู
มาหาอยู่
แค่เพิ่งจะวิ่งหาภาษา
Enemy spotted B. Your fault.
ไป
Enemy spotted B.
มา
ลองระวัง
One enemy remaining.
Grounded.
เก็บมัวแม่ง
บอกเลยให้กูมีสมาธิไอ้เหี้ย
Spike planted.
เอ บีวะ
วางไหนวะ
บี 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 บีวิ่งบีเลยวิ่งบีเลยทางนี้ทางนี้นี่น้องน้องทางนี้ทางนี้ดีกว่า เดี๋ยววะ
I've got your trail.
Last player standing.
เหี้ยหวย
ไอ้เหี้ยทำไมวะทำไมไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยหรือกูต้องเล็งก่อนวะ
ทำได้อยู่เลยกัน
Time to stock back.
Shut up
อะไรวะเปิดมาทำไมวะ
เอ้าก็มันด่ากูอะไอ้เหี้ยมันแบบร้องอ่ะไอ้เหี้ย
ใครด่าใครด่าวะ
อ้าว
ไอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกมันมันร้องไอ้เหี้ยไอ้ไอ้อะไรวะตัวธนูโง่ๆอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะ
เหรอโอ้ยเหี้ยมึงดูสกอร์ดิ
ไอ้ตัวธนูมันร้องอ่ะมันร้องอ้าอ้าพ่อมึง
Let's fly.
เหี้ยรำคาญ ถ้าเป็นมึงมึงก็รำคาญใช่ปะล่ะกูรู้ มา โอเมนมึงอย่างโง่เลย ไอ้เหี้ยขอโทษ
ไปได้ไม่ได้น้อง ใจเย็นค่อยๆเล่น
เออ ไอ้เหี้ยแม่งวางละ
Spike planted.
ครับ
Joke's over! You're dead!
มีอะไร
แตก
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว
ข้าง
ไม่เลยหน้าขวามือ
One enemy remaining.
Opponent killed.
สวยพูดเลยพูดเลยเราไปเอา skin ปืนไปเอา skin ปืนด้านหน้า
Don't interrupt my work.
ไอ้ตัวนี้อีกตัวนึงอีกตัวนึงที่เลนหน้าที่เลนอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงไม่ใช่ตัวนี้หลังกองหลังกองขวามือ
No, no, you don't deserve my inventions.
โอ้
สวยกว่าไหนไหนเฮีย
เออหลังจากนั้นก็ตายหานกันหมดเลย
Here.
เออหล่อที่เจียวเรืองแสงเลยอะ
เจ็ด
Uh.
อย่าบอกมึงเยอะ
เอ้าไอ้เหี้ย
เยี่ยม
Spike down, attacker spawn.
แดมอีก กูว่ากระสุนสไน ไม่จำเป็นต้องมี
Get out of my way! Uh. Uh.
โอ้ยเหี้ยโดนมีดฟันตูดตายเหี้ย
Got him.
เออเก็บ skin ปืนไอ้นั่นมาด้วยไอ้เหี้ยหวง skin ปืน
เจโซวาอยู่
อยู่เหรอไอ้เหี้ย
ถ้ากูไม่
Enemy spotted B.
อะไรนะ
อย่าอย่าจะสับปืนไอ้เหี้ย
ว่าแม่งดูตัวว่า
Last player standing.
โอ้ ยเพื่อนตายหลัง
เออ
One enemy remaining.
Three.
ไอ้เหี้ยแคมป์
Thirty seconds left.
มันเป็นไอ้เหี้ยระเบิดอยู่ด้านหน้าระเบิดอยู่เนี่ย
Spike's here.
เออ
ไม่น่ากลัวชัวร์
เออ เอ เอฟ เค
Ten seconds left.
<laughs>
Clutch.
ไอ้เหี้ย
Oh, my back hurts. Everyone's so heavy.
ไอ้สัตว์เอ้ย
Everyone makes fun of German.
ไอ้เบบี้ หิวหน่อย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 ขอหิวขอหิวหิวหน่อยหิวทีหิวหิวโหลน้อง
For you.
สวย
Bye.
อากาศเย็นเย็น
กำลังมา
น้องไปท่อมน้องน้องไปท่อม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 
No charges left.
มานี่มาวางเอ
One enemy remaining. Spike down A.
อากาศเย็น ยังไงวะ
Enemy spotted A. Spike spotted A.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เหี้ยอย่าเข้าอย่าเข้าไม่กล้าไม่กล้าอย่าเข้าเรามายิงทะลุกำแพงนะเรามายิงทะลุกำแพง
Thirty seconds left.
วาง ไหนดามครับน้อง
They were not good enough.
เออกูเหลี่ยมเตอะ
น้องสวย
แล้วไม่มี เอ้าชนะแล้ว
พลังอยู่กินปืนไงแล้วน้อง
ครับ
Spike down B.
ฮิวเพื่อนแบบ
Spike spotted B. Enemy spotted A.
กูกูไม่กล้ากูไม่กล้ากูไม่เข้ากูไม่เข้า
I've got your trail. Return to dust.
สวย
One enemy remaining.
โอเมนกี่คิวแล้ววะเฮ้ยพี่ทำไมกูไอ้นี่ไม่ได้อ่ะหยิบปืนอะไรไม่ได้เลยอ่ะเหี้ยต้องไป setting เงี้ยคุย
เพื่อนอยู่ไหนวะ อ้าว ฮิวหน่อยฮิวหน่อยน้องฮิวหน่อย
ได้ให้ให้กูคิวเหรอไอ้เหี้ยไม่มีแล้วแล้วกูหยิบปืนไม่ได้
ฮิว ไอ้นี่กดกดเป็นตัวนอนกดตัวกดตัวภาษากดตัวเป็นภาษา
spacebar ทำไมวะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ตัวหนอนนะตัวหนอนนะ
ตอนนั้นเออ เออนี่ไงแต่แล้วไอ้เหี้ย
ฮิวกูฮิว E C E G กดกู E กูเราเสร็จยัง
Healing you.
กู
Thirty seconds left.
For you
สวย
Match point.
กูจะกูจะยิงกูยิง ขนาดอะไรวะแม่แม่
Spike down B.
ตายอ่ะ
อ่าดักเลยดักเลย
บอกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันทางนี้
มันมาแล้วมันมา
มีต้องขวาเยอะ
โอ้นี่ไง
One enemy remaining.
Sky kill. You are in our way.
หล่อเท่
Defenders win.
หล่อเท่หล่อเท่อะเหี้ย
สวยว่ะน้องเชียร์จบเกมมึงแบกว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วย
กูได้ฉากไฮไลท์ที่ดีแล้วเหี้ย
นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอเมนแม่งเล่นดีนะแต่แม่งเล่นโง่
แบบยิงโง่เหรอ
เออยิงโง่ไปหน่อยถึงมันจะได้คิวมากกว่ากูเหอะเพราะช่วงแรกกูตายเยอะแรกมึงก็เห็นอยู่ไอ้เหี้ยต้นเกมแรกกูตายกูตายโง่ไปใช่ไหม